วันนัดพบแรงงาน Co-payment จังหวัดสระบุรีในครั้งนี้ โดยมีและการตลาดและตลาดแรงงานเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะสามารถ จัดการกับสถานการณ์โลกได้เป็นอย่างดีจัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนให้ผู้ที่จบการศึกษาใหม่ได้รับการจ้างงานในสถานประกอบการในภาพรวมจำนวน สองแสนหกหมื่น อัตรา ในสำหรับจังหวัดสระบุรีได้รับจัดสรรเป้าหมายที่จะต้องดำเนินการจำนวน สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ อัตรา
ทองบ่อมะกรูดท่านหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ครับท่านแรงงานจังหวัดท่านสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดแล้วก็ท่านประกันสังคมจังหวัดกระทรวงแรงงานนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนน้องๆเยาวชนนะครับที่จบการศึกษาใหม่ นะครับผู้ว่าการจังหวัดสระบุรีท่านแมรรัตนพลท่านติดภารกิจนะครับก็มอบหมายให้ผมสมภพ ร่วมกิจกรรมเปิดโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและภาคเอกชนนะครับในกิจกรรมนัดพบแรงงานโครงการคนละครึ่งนะครับลักษณะนี้ก็เช่นเดียวกันมีระยะเวลา สิบสอง เดือนในการที่จะ ร่วม จ่ายค่าตอบแทนของน้องๆที่จะเข้ารับการสมัครงาน นะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนดีที่น้องๆจะได้ ศึกษารายละเอียดแล้วก็ทำความสนใจแล้วก็ติดต่อกับผู้ประกอบการโดยตรงนะครับเราได้รับความร่วมมือจากบริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทที่มาให้ความร่วมมือนอกเหนือจากนี้ก็จะมีโครงการอย่างต่อเนื่องจนถึงกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นโครงการที่ รัฐบาลมุ่งหวังว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยยังมีอย่างต่อเนื่อง เป็นเหตุให้มีการ อัตราจ้างว่างงานเนี่ยสูงเพิ่มมากขึ้น ไม่ผมเรียนว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้เนี่ยไม่เฉพาะประเทศในแถบเอเชียแถบยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาต่างประสบภาวะเช่นนี้นะครับนะครับโดยมอบหมายให้ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพหลักครับร่วมกับ หลายๆภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาไม่ว่าจะเป็นทางศึกษาธิการจังหวัดแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การ ดำเนินกิจกรรมนี้ทั้งภาคบริการและสังคมที่ มีส่วนที่จะเป็นส่วนสำคัญที่ เราจะได้เรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะสมัคร ไม่มีสถานศึกษาระดับมหาวิทยาลัยนะครับในจังหวัดสระบุรีนั่นก็เป็นเรื่องยากเรื่องเป้าหมายแต่ว่า ถ้ามีผู้ที่สนใจนะครับสามารถที่จะสมัครแล้วก็ติดต่อหาเงื่อนไขที่ตรงกับความต้องการเราโดยส่วนใหญ่ก็คิดว่าคนที่อยู่สระบุรีก็อยากจะทำงานที่สระบุรีแต่ถ้าเกิดว่ามีตำแหน่งว่างใกล้เคียงจังหวัดรอบๆเนี่ยก็ต้องหาโอกาสไปนะครับมีบริษัทที่ มีเงื่อนไขที่ ดีนะครับเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่ผมก็สอบถามแล้วก็มีเงื่อนไขที่ดี เปิดโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและภาคเอกชน กิจกรรมนัดพบแรงงาน Co-payment ของจังหวัดสระบุรีณโอกาสนี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ห้า สี่ สาม Three, สอง หนึ่ง go. ขอเสียงปรบมือค่ะ ช่วยจ่าย เอกชนช่วยจ้างนะคะเพื่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเรานั่นเองค่ะ
มาจบอะไรมา อะไรนะ อ๋ออยู่นี่แต่บ้านอยู่นี่นะ น้องนี่นะครับ น้องจบอะไรมาครับ
อันนี้จับ ผลว่างานเป็นไงครับ
ครับโครงการนี้นะครับเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ ที่กำหนดให้ หน่วยงานนะครับของกรมการจัดหางานทุกหน่วยงานนะครับจัดกิจกรรมวันนัดพบแรงงาน Co-payment นะครับ เอ่อ Co-payment เอ่อ เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลเนี่ย กำหนดนะครับว่าให้ผู้ประกอบการนายจ้างแล้วก็น้องๆจบใหม่นะครับให้มาเจอกันนะครับเพื่อที่ให้มีการจ้างงานนะเป็นการจ้างงานโดยรัฐบาลก็จะจ่ายค่าจ้างให้คนละครึ่งนะครับจ่ายค่าจ้างให้คนละครึ่งนะครับซึ่งวันนี้ของสระบุรีเราก็ได้มีโอกาสจัดงานวันนัดพบแรงงาน Co-payment นะครับ มีผู้ประกอบการนายจ้างมาร่วมนะครับสามสิบสองบริษัทนะครับตำแหน่งงานก็ร้อยกว่าตำแหน่งงาน ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าอัตรานะครับที่จะมามาร่วมสมัครในวันนี้นะครับก็เป็นโครงการที่รัฐบาลมุ่งหวังนะครับให้น้องๆจบใหม่ได้มีงานทำแล้วก็ให้ผู้ประกอบการนะครับได้มี พนักงานได้มีกำลังแรงงานที่จะทำงานในสถานประกอบการนะครับก็ อยากจะเชิญชวนนะครับน้องๆที่ จบมาแล้วยังไม่มีงานทำนะครับให้ร่วมโครงการนี้ซึ่งโครงการ Co-payment เนี่ยนะครับจะดำเนินการไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หมายความว่าในวันนี้ถ้าถ้าพลาดโอกาสนี้ไปนะครับน้องๆก็ยังสามารถที่จะไปติดต่อที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสระบุรีได้นะครับก็จะมีตำแหน่งงานมารองรับนะครับก็จะมีการจ้างงานไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับขอบคุณครับ
แล้วตอนนี้มีประชา
ก็มีน้องๆสนใจมาร่วมกิจกรรมเยอะอยู่นะครับ น้องๆที่ลงทะเบียนเอาไว้อยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าคนแล้วนะครับที่มาลงทะเบียนในระบบในระบบ ของ Co-payment เนี่ยนะครับซึ่งก็จะมีนายจ้างก็จะ สามารถคัดเลือกในระบบในระบบคอมพิวเตอร์ได้นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับถ้าน้องๆมาเนี่ยก็คาดว่าจะได้งานทำเลยนะครับเพราะว่าผู้ประกอบการที่มาวันนี้ก็คือมีเจตนาจะรับอยู่แล้ว
อืมอืม รับเลย
นะครับเพราะว่าโอกาสที่จะไม่ได้งานก็คงน้อยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเมื่อมาเนี่ยผู้ประกอบการที่มามีเจตนาจะมารับอยู่แล้วนะครับก็คงจะมีโอกาสมากนะครับ
อ๋อ อยากอยากท่านบอกให้มั่นใจกับที่ที่สนใจมาได้เลยตรงเนี้ย
ครับ ครับ
นะตรงตรงตรง
เลอยู่นะครับทราบข่าวนี้นะครับก็ งานจัดงานวันนี้เราจะดำเนินการไปจนถึงเวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น.ก็คือถึงสี่โมงเย็นนะครับน้องๆก็ถ้ามาร่วมวันนี้ก็จะมีโอกาสได้งานทำนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้น้องๆมามาร่วมงานในวันนี้กันครับ
ได้งานทำ
คาดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
หรือเก้าสิบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยก็ก็ก็เจตนาจะมารับอยู่แล้วที่มาร่วมงาน
เอาครับผม
ก็คงจะจะมาร่วมงานกัน นะครับ
ครับ